ลืมได้หนี่สามีบอกว่าเอาสซนีิก่อนมันแม่นบ่สูบักเก็ตสปูบักเก็ตโอ้เฮียเฮียเฮียโอ้ยเฮียหาเลยยัง ปลูกในบ้านปลูกในบ้านใช่สองต้นพอเผื่อมันเด้อใหญ่ๆ,ๆเด้อปลูกโซ่ซื่อๆดีละปลูกลินลินใหญ่อีลีนนี่ก็ก,กินลุนละ สามีซื้ออันนี้มาให้ให้ริงเลยปะโอ้ยเฮียงานเข้างานเข้า งานเข้าจ้างานาหนาวแล้วเฮ็ดส่วนในบ้านก่อนด้อเฮ็ดส่วนในบ้านก่อนงายเข้ามาแหละเดี๋ยวมีบักแตงเคือนึงเดี๋ยวไปบึ้งก่อนบักแตง <c oughs> กำลังเป็นอ้ยบักเพชรคอยเด้อพี่น้องเด้อคอยปูกบักเพชรขายใส่สองต้นเลยใส่ ผูกบอกเพชรคายอะขใหา่ฝรั่งเอาเสื้ออันนี้มาให้ขอยเฮ็ดบูเป็นบนันนี้ขอยิเฮ็ดแบบได้ขอจิเฮ็ดแบบได้ไอ้ฝรัง่งวันไปขึ้นเครื่องบินบินมาจากเมืองไทยอืเดี๋ยวรากระร่างซื้อมาให้ค่อยเอาไม พอสิไปหาอันนั้นมาใส่เฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกอันวางแผ่นซีดีเพิ่นเดี๋ยวคอยหาเรื่องคนเห็นย่นห้องเก็บของ ไ,ได้เรื่องได้เรื่องนี่อันวางแผ่นซีดีเพื่นอนข้อชี้ฮีทแบบเดี๋ยวเราบันี้เอาผ้าหอง่อมันน้ำค่อยโ่ไายเอาเออ่อบแมนเอาอัน พลาสติกหองอ้าวยากถุงยีกบันนี้เออเอาอ่อนนั้นหองเอาผ้าเอาผ้ายางมาหองจัดการก็เดี๋ยวพี่น้องบ๊ายบายเดี๋ยวสิถ่ายให้บึง